สวัสดีชาวโลกวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะมารบกวนเวลาหยุดของพวกคุณที่แสนยาวนานนะฮะวันนี้จะมาติวนะวิชาอาจารย์หนึ่งที่ให้แนวไว้นะครับสำหรับข้อ 2 เกี่ยวกับพวกการหา class หา subnet หา broadcast แล้วก็อาจจะมีแถมขึ้นมาก็คือการหา host นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะทำได้เนี่ยเราต้องรู้จักสองส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือรู้จักคลาสก่อนว่าแต่ละคลาสเนี่ยมีค่าเริ่มต้นเป็นอะไรยังไงนะครับแล้วก็รู้จักเลขฐาน2เหล่านี้ก่อนนะว่าแต่ละตัวเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ เราต้องจำสองส่วนนี้ให้ได้นะครับ ส่วนของคลาสแล้วก็ส่วนของเลขฐาน2ตรงนี้นะครับ เรามาดูคลาสกันก่อนนะฮะ class A เนี่ยจะมีค่าเริ่มต้นตั้งแต่ 0 ถึง 126 นี่คือ class A class B 128 ถึง 191 นะฮะ class C 192 ถึง 223 ส่วน class D กับ class E นั้นเราไม่จำเป็นต้องจำนะฮะเราจำแค่3คลาสนี้พอนะฮะเราไม่รู้ว่าอาจารย์จะให้เรามาคลาสไหนนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ต้องจำก็คือตัวเลขเหล่านี้นะครับ คือ 1 2 4 8 16 32 64 128 เนี่ยเราต้องจำให้ได้นะครับ ส่วนข้างบนก็คือเป็นตำแหน่งที่ใส่ให้รู้เฉยๆไม่จำเป็นต้องจำก็ได้นะครับก่อนอื่นเลยเรามาดูเลยนะฮะสำหรับโจทย์ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวนะฮะ เรามาดูข้อ 1 กันเลยเนี่ย ข้อ 1 เนี่ย การที่เราจะรู้ว่ามันอยู่ในคลาสไหนเนี่ยเราดูเลขแค่ตัวด้านหน้าของเขาก็พอตัว เนี่ยจุดที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยตัวสีเขียวที่ทำให้ดูเนี่ยเราดูแค่นี้พอส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นอะไรก็ช่างมันเราไม่ต้องสนใจเราสนใจแค่ด้านหน้าก็พอเรามาดูว่า165เนี่ยมันอยู่ในคลาสไหนเนาะ class A เนี่ยเลยไปละใช้ไม่ได้แล้วมันต้องมาอยู่ใน class B แน่นอนเพราะฉะนั้น ข้อ1เนี่ยก็จะอยู่ใน class B นะครับส่วนข้อ2เนี่ยเราดู15 15มันอยู่ในช่วงของ class A นะครับเราก็ใส่ไปเลยว่า class A นี่ก็คือเสร็จแล้วการ บอกคลาสก็ไม่ยากนะฮะต่อไปเรามาดูการหา subnet กันบ้างนะฮะการหา subnet วันนี้ ผมนะครับจะพาหาโดยวิธีลัดนะครับเราจะไม่ ฟุ่มเฟือยนะครับเสียเวลาเปล่านะครับเราจะมาทำวิธีลัดกันเลยนะครับวันนี้วิธีลัดไม่ยากครับ อาจารย์จะให้ address กับ subnet mask มาให้เราสังเกตที่ subnet mask ตรงไหนที่เป็น255นะฮะ จุดตรงไหนที่เป็น255ให้เราใส่ subnet เป็นเลข address ของเขาเลยนี่เขาจะคู่กัน255ตัวนี้มันจะคู่กันกับตัวนี้ใช่ไหมครับ255ตัวนี้มันจะคู่กันกับตัวนี้เพราะฉะนั้นเวลาทำเป็น subnet ก็คือไม่ยากเลยให้เราดู subnet mask เป็นหลักตัวไหนที่มี255ให้เราเอา address ที่มันคู่กันกับ255ไปเขียนเป็น subnet เลย เช่นข้อ1นะฮะ ตรงนี้นะครับข้อ 1 Subnet ของเราก็คือ 165 แล้วก็ 210 นะฮะที่มันคู่กันตรงนี้ 165 คู่กับ 255 ตรงนี้ 210 คู่กันกับ 255 ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเราได้แล้ว Subnet 2 ตัวแรก แล้วทีเนี้ย2ตัวหลังเนี่ย2ตัวหลังเนี่ย เราต้องมาหากันละ2ตัวหลังเนี่ยเราจะหากันยังไงก็ไม่ยากเหมือนกันเราก็ลงมาเขียน address ก็คือ 45.2 เนี่ย address มาจากตรงนี้นะครับ 45.2 แล้ว subnet mask ก็คือ 240.2 240.2 นะครับเวลาทำก็ไม่ยากนะครับช่องแรกเรามาดูก่อนว่าอะไรที่มันบวกกันแล้วได้ 45 นะฮะ เรามาดูนะครับว่าอะไรที่มันบวกกันแล้วได้ 45 นะครับก็คือจะมี 32 นะครับ 32 บวกกันกับ 8 บวกกันกับ 6บวกกันกับ 4 นะฮะแล้วก็บวกกันกับ 1 เนี่ยบวกกันแล้วนะครับหมดทั้งหมดเนี่ยก็จะบวกกันแล้วได้ 45 นะฮะเวลาเรามาเขียนตรงนี้เราก็ดูว่าสี่เหลี่ยมมันอยู่ตำแหน่งที่ เท่าไหร่ตำแหน่งนั้นเราก็ใส่ให้เป็นหมายเลข1นะก็คือ 0 0 ตำแหน่งที่ 3 ใช่ไหม0 5 6 นะฮะตำแหน่งที่ 7ตำแหน่งที่ 8 เราก็ใส่แบบนี้ นี่เสร็จแล้วของ 45 ต่อไปเรามาดูของ 2 กันบ้าง 2 นี่ไม่ยากเลยนะครับ 2 มันจะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอยู่ตำแหน่งที่ 7 อยู่แล้วให้เราใส่0ไป 6 ตัวเลย 1 2 3 4 5 6 ตำแหน่งที่ 7 เป็น 2 เราก็ใส่เป็น 1ซะแล้วก็ 0 ให้มันครบ 8 ตัวนะฮะนี่ก็จะเสร็จแล้วของ address ต่อไปเราก็มาทำของ subnet mask ซึ่ง subnet mask เนี่ยตัวอะไรที่มันบวกกันแล้วได้ 240 ใช่ไหมครับก็จะมีนี่4ตัวเนี้ยที่สามารถบวกกันแล้วได้240 เนี่ย4ตัวเนี้ยที่บวกกันแล้วได้240พอดีเราก็ใส่เลข1ให้เขาซะ4ตำแหน่ง1 2 3 4นะครับแล้วก็0 1 2 3 4ก็เสร็จแล้วสำหรับส่วนนี้นะครับต่อไปเรามาดูว่าอะไรที่บวกกันแล้วได้2ก็เหมือนกับด้านบนใช่ไหมฮะก็ใส่ไปเลย0 0 0 0 0 0 1 0นะครับเมื่อเราหาเลขฐาน2ออกมาได้แบบนี้แล้วเนี่ยการที่จะหา subnet mask ได้เนี่ยเราต้องเอามา and กันก่อนนะครับซึ่งการ and ก็คือตัวเลข เหมือนกันมันจะได้1นะฮะเพราะฉะนั้น0กับ1ก็คือได้0 0 1ได้0 1 1ได้1 0 1ได้0 1 0ได้0 1 0ได้0 0 0ได้0 1 0ได้0อย่างเงี้ย อันนี้ก็0 0ได้0นะครับทุกตัวเลย ยกเว้นตรงนี้1 1ก็คือได้1แล้วก็ได้0เนี่ย เมื่อเราหาเลขฐาน2ของ subnet ได้แล้วอันนี้คือเขาเรียกว่าเลขฐาน2ของ subnet นะครับแล้วทีนี้เราแปลงจากเลขฐาน2มาให้เป็นฐาน10ซะเราก็มาดูว่าเนี่ย1ตรงนี้มันอยู่ตรงตำแหน่งที่เท่าไหร่ตำแหน่งที่3แล้วก็ใส่ไปเลย32นะฮะ1ตรงนี้อยู่ตรงตำแหน่งที่เท่าไหร่ตำแหน่งที่7นะฮะนี่ตำแหน่งที่7เราก็รู้ว่าตำแหน่งที่7เป็นเลขอะไรเป็นเลข2แล้วก็ใส่2เข้าไป นะฮะเนี่ยเราก็จะได้ subnet ของข้อ1แล้วเราก็เอามาเขียนใส่ตรงนี้ว่า 165.210.32.2 นะฮะนี่ก็จะเป็น subnet ของข้อที่1นะฮะส่วน broadcast นะครับ broadcast เนี่ยไม่ยากนะฮะ broadcast เนี่ยให้เราดูที่บรรทัดของ subnet mask นะครับ เราดูบรรทัดนี้นะครับให้เราดูว่าตัวสุดท้ายเนี่ย ตัวสุดท้ายของช่องสุดท้ายเนี่ยมันเป็น0ใช่ไหมครับแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็น1ซะ ถ้ามันเป็น1ปุ๊บ ตรงเนี้ย สมมติว่าเราเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็น1นะครับ สมมติว่าเราใส่ตรงนี้ให้มันเป็น1ซะ แล้ว1ตรงเนี้ยมันตรงตำแหน่งที่8ซึ่งมีค่าเป็น1แล้วให้เราเอา1มาบวกกันกับ subnet ตรงนี้1บวกกับ2ตรงนี้นะฮะ1บวกกับ2ก็กลายเป็น3เนี่ยก็คือค่าของ broadcast แล้วทีเนี้ยตรงนี้ก็เป็น32เหมือนเดิมนะฮะอันนี้ก็เป็น2 210เหมือนเดิม165เนี่ย ก็จะเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็คือ broadcast นะฮะ broadcast ของเราก็จะได้ 165.210.32.3 นี่ก็คือ broadcast นะฮะ broadcast ให้เราดูจาก subnet mask นะครับที่1อ่ะอยู่ตัวนี้ หลัง1จากฝั่งเนี้ยฝั่งขวาเนี่ยมี0กี่ตัวบ้างมี0กี่ตัว นะครับเราก็เปลี่ยนเป็น1ให้หมดแต่ตรงเนี้ยมันมีแค่ตัวเดียวเราก็เลยใส่เป็น1แล้วมันตรงตำแหน่งที่8ซึ่งมันมีค่าเป็น1ก็คือเอา1มาบวกกันกับ2ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น3ตัวนี้ก็จะได้เป็นค่าของ broadcast ทีนี้ host ของข้อที่1เนี่ย host เขาบอกว่า subnet บวก1แล้วก็ broadcast ลบ1เพราะฉะนั้นเวลาใส่ host ก็ไม่ยากนะฮะ 165.210.32. 3นะครับเพราะว่าเขาบอกว่า ให้เอา subnet บวก1นะฮะจากจุด2ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นจุด3ตรงนี้ นะครับ ทีนี้เรามาดู ต่อไปนะครับมันจะถึง ตรงนี้นะครับ 165.210.32.2 นะครับ เพราะว่ามันให้เอาลดออกลดลงนะครับ เพราะฉะนั้น host ของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เนาะ ต่อไปนะครับเรามาดูข้อ2กันบ้างนะฮะ ข้อ2เนี่ยเรามาดูเลยข้อ2ก็ทำเหมือนกันกับข้อ1นะฮะเราดูว่าเนี่ย subnet ที่อาจารย์ให้มาเนี่ยมี255กี่ตัวในที่เนี้ยในข้อเนี้ยอาจารย์ให้มามันมีแค่ตัวเดียวที่เป็น255ก็คือ255ตัวเนี้ยมันคู่กับ15ตัวนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเป็นฐาน2ก็คือมีทั้งหมด3ชุดด้วยกันใช่ไหมฮะ แต่ก่อนอื่นเราต้องเอา255เนี่ยที่มันคู่กันเนี่ยมาเขียนไว้ก่อนตรงนี้ subnet ที่เราจะหาเนี่ย ก็คือกลายเป็น15ตรงนี้ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันคู่กันกับตรงนี้ ก็เลยเอา15มาเขียนให้ subnet ไปเลย ส่วน3ตำแหน่งที่เหลือเนี่ยเราจะมาหากันโดยนะฮะ เราเอา address เนี่ยมาเขียนไว้ก่อนเลย 40.2.2 เนี่ยที่เราจะหาเนี่ย3ตัวหลังที่เราจะหาเนี่ยมาแล้วก็ subnet 3ตัวหลังที่เราจะหาเนี่ยมาใส่ตรงนี้เหมือนกัน เวลาหาก็หาเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูว่าอะไรที่บวกกันแล้วได้40นะฮะ อะไรที่มันบวกกันแล้วมันได้40นะฮะนั่นก็คือ32เนาะ32บวกกันกับ8มันก็จะได้40เรามาดูว่า32กับ8มันอยู่ตำแหน่งที่3กับตำแหน่งที่5เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่1ใส่0 2 0 3 1 4 0 5 1แล้วก็ใส่0อีกนะครับ ให้มันครบ8ตัว นี่นะฮะ นี่คือของ40แล้วเรามาดูว่าอะไรที่มันบวกกันแล้วได้2ตัวนี้ ช่องนี้อะไรบวกกันแล้วได้2ก็จะมี2ตัวเดียวเลยใช่ไหมก็ใส่ไปเลย0 6ตัว1 2 3 4 5 6แล้วก็ใส่1ให้มันแล้วก็ใส่0ให้มันให้มันครบ8ตัว ต่อไปเรามาดู อะไรบวกกันได้2ก็เหมือนเดิมเนาะ1 2 3 4 5 6 1 0นี่ ต่อไปเรามาดูของ subnet mask บ้างอะไรที่มันบวกกันแล้วได้252เนี่ย อะไรที่มันบวกกันแล้วได้252เนี่ยก็คือทั้งหมดนี่เลย นี่ ที่มันบวกกันแล้วได้252ก็คือจากตำแหน่งที่1ถึงตำแหน่งที่6เลยที่มันบวกกันแล้วได้252ใส่1ให้เขาเลย6ตัว1 2 3 4 5 6 7 8นะฮะ อะไรที่มันบวกกันแล้วได้0ก็คือมีแต่0อ่ะ8ตัวใส่ไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ เนี่ยเราก็เสร็จแล้วจากนั้นเมื่อเราเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามา and กัน and กันก็ไม่ยากครับเหมือนกันก็ได้1ก็คือ0 0 1 0 1 0 0 0แน่นอนแหละอะไรที่มัน and กับ0มันก็ได้0หมด0 0 0 0 0 0 0อันนี้ก็ได้0 0 0 0 0 0 0 0เมื่อเรา and กันเสร็จปุ๊บนะครับเราก็แปลงเลขพวกนี้ให้มันเป็นฐาน10นะครับเรามาดูว่าเนี่ย1 2ตัวเนี้ยมันตรงกับตำแหน่งที่เท่าไหร่บ้างตำแหน่งที่3กับตำแหน่งที่5ใช่ไหมครับตำแหน่งที่3กับตำแหน่งที่5เนี่ยเราเอามาบวกกัน นะครับ ก็คือตำแหน่งที่3ของเราเป็น32บวกกันกับตำแหน่งที่5ของเราตำแหน่งที่5ของเรา8นะครับเวลาบวกกันออกมานะเราก็จะบวกกันได้40นะครับ เนี่ยบวกกันออกมาได้40ตัวนี้ก็บวกกันได้0นะฮะอันนี้ก็บวกกันได้0นี่ เป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยเราก็จะได้ออกมาแล้วเป็น subnet ของเราแล้วก็มาเขียนว่า 15.40.0.0 นี่ก็จะกลายเป็น subnet นะครับ เมื่อเราได้ subnet แล้วต่อไปเรามาทำ broadcast บ้างนะครับ เรา broadcast เนี่ย เราสังเกตนะครับข้อนี้จะต่างจากข้อเมื่อกี้นะฮะ broadcast นะครับเราจะดูจากของ subnet mask นะครับเราดูว่า หลังหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับหลังหนึ่งเนี่ยมันมีศูนย์ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย หลังหนึ่งเนี่ยมันมีศูนย์เยอะใช่ไหมครับ1ชุด2ชุดแล้วก็เกินมาชุดนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาทำ broadcast ก็ไม่ยากนะครับ ศูนย์มันอยู่ตรงช่องของไหนช่องศูนย์มันอยู่ตรง ช่องไหนก็ให้เอามาบวกใส่กับช่องนั้น แล้วเปลี่ยนให้เขาเป็น1ให้หมด ตรงนี้นะครับศูนย์เนี่ยมันจะเริ่ม ตรงเนี้ย ศูนย์เนี่ย มันจะอยู่ทั้งหมด2ชุด3ชุดนะฮะเกินมาชุดนี้ด้วยเนี่ยศูนย์ตัวสีฟ้าเนี่ย ให้เราเปลี่ยนเป็น1ให้หมด เมื่อเราเปลี่ยนเป็น1แล้วนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเป็น1ใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนเป็น1แล้วเรามาไล่ดูทีละชุดสมมติว่าเปลี่ยนเป็น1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 แล้วเรามาได้ดูทีละชุดอันนี้1ตรงนี้2ตัวเนี้ย1เนี่ยมันตรงตำแหน่งที่8กับตำแหน่งที่7ซึ่งเป็น2กับ1 2กับ1บวกกันก็กลายเป็น3ตัวนี้เป็น3ใช่ไหม2ตัวเนี้ยเป็น3ให้เราเอา3มาบวกกันกับ subnet ตัวนี้เข้าไปกลายเป็น43อันนี้ก็เหมือนเดิม นะฮะ ส่วนนี้เราเปลี่ยนเป็น1หมดแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยเราเปลี่ยนเป็น1หมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็น1หมดเนี่ย เราก็เอามาทั้ง8ตำแหน่งเลยก็คือเอาพวกนี้บวกกันทั้งหมดเลย ก็คือก็จะกลายเป็น255อันนี้เหมือนกันเราเปลี่ยนให้มันเป็น1ถ้าเราเปลี่ยนเป็น1หมดปุ๊บมันก็เอาตัวทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันมันก็เลยได้255เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอามาเขียนเป็น broadcast เนี่ยเราก็จะได้เป็น 15.43.255.255 55 นะฮะ แล้วทีเนี้ยเรามาทำเป็น host กันมาก เวลาทำเป็น host นะครับ ก็ไม่ยากนะฮะก็คือเอา subnet บวก1 broadcast ลบ1นะครับ subnet บวก1นะครับ เราก็จะได้เป็น 15.40.0.1 ถึง 15.43.255.254 นะครับ เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของ host นะครับสำหรับการหา class หา subnet หา broadcast แล้วก็หา host นะครับ ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สายตรงมาหาผิวเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอให้ทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือโชคดีกับการสอบ สวัสดีครับ